สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยเป็นประจำกับ ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ ช่องซื้อขายเหรียญ หลักๆเลยก็จะเป็น เหรียญที่ผลิตน้อย หายากฮะเราก็ ผลิตมากหาง่าย ที่ช่องป.ปลาประกาศซื้อกันไปนะครับท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมฮะ บางครั้งบางคราวเนี่ยอาจจะได้ยินเสียง รบกวนพอสมควรฮะเพราะว่าช่องป.ปลานั้น อยู่ติดกับถนนฮะ บางครั้งก็อาจจะได้ยินเสียงรถเนี่ยวิ่งด้วยความเร็ว แล้วก็ส่งเสียงรบกวนนะฮะ แต่คิดว่าแฟนๆรายการคงจะได้ยิน เสียงของป.ปลาอยู่พอประมาณนะฮะพอจะจับใจความได้นะฮะ พบกันเช้านี้เป็นเช้าวันที่ 16 เดือนมีนาคม ปีพ.ศ. 2565 ฮะ ทักทายแฟนๆรายการฮะ สวัสดี แฟนๆทุกสาขาทุกอาชีพเลยฮะ ก่อนที่เราจะมา รับรู้ข้อมูลเกี่ยวกับป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญอะไรแล้วใครมีเหรียญอะไรก็ ทักทายแฟนๆรายการกันสักนิดหนึ่งนะฮะ แฟนๆรายการของป.ปลานั้นไม่ว่าจะเป็น เริ่มกันตั้งแต่ พี่ๆน้องๆปู่ย่าตายายชาวไร่ชาวนาพ่อค้าแม่ขาย รวมถึง พ่อค้าแม่ค้า แล้วก็น้องๆพนักงานออฟฟิศหรือข้าราชการ ทุกๆสาขาอาชีพนะฮะ คลิปนี้ป.ปลาขอทักทายแฟนๆรายการ ทุกๆคนทุกๆท่านฮะวันนี้ ขอให้ เป็นผู้โชคดีกันทุกๆคนทุกท่านฮะเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่ 16 เป็นวันที่พวกเราชาวไทยเนี่ย หลายๆคนหลายๆท่านนะฮะ เป็นวันที่เสี่ยงโชคฮะฉะนั้นคลิปนี้ป.ปลาบอกว่าไม่ต้องเสี่ยงฮะ ให้ใครซื้อใครก็ถูกสำหรับการเสี่ยงโชคใน วันนี้นะฮะ เรามาเริ่มกันฮะเรามาเริ่มกันฮะเพราะว่ามีหลายเหรียญอยู่พอสมควรวันนี้เป็นคลิปล่าสุดฮะ ที่ป.ปลาจะมาประกาศทบทวนเหรียญที่ป.ปลาประกาศซื้อไป ตั้งแต่เริ่มแรกเลยนะฮะเริ่มแรกเลยเหรียญที่เริ่มแรกวันนี้ป.ปลาเรียงให้เป็นแถวเลยฮะ จนมาถึง เหรียญที่รับซื้อล่าสุดก็คือคลิปของเมื่อวาน วันนี้ป.ปลาถือโอกาสรวมฮะ ท่านผู้ชมฮะโทษทีนะฮะได้ยินเสียงไหมฮะ จะมีเสียงแม้เสียงรถเนี่ยวิ่งผ่านหรือไม่ก็เสียงโทษทีนะเป็นเสียงสุนัขข้างบ้านเนี่ยเห่านะฮะ ครับแฟนๆรายการฮะเรามาเริ่มทวนกันเลยฮะ ก็คือ มีน้องๆหลายคนน้องๆหลายคนเนี่ยฝากถามมา รับซื้อเหรียญอะไรมั้งคะก็อย่างเป็นเรื่องปกติธรรมดาในการฝากถามนะฮะ ป.ปลาเนี่ยก็ให้แอดมินเนี่ยช่วย ให้รายละเอียดกับน้องว่ารับซื้อเหรียญไปบ้างแต่บางครั้งน้องแอดมินเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ทั่วถึงในการให้รายละเอียดให้ข้อมูลไปว่ารับซื้อเหรียญอะไรกันบ้างฉะนั้น ใครที่ติดตามช่องของป.ปลาอยู่เป็นประจำก็จะพอรู้นะฮะแต่สำหรับแฟนๆรายการที่เข้ามาใหม่ฮะ ก็อาจจะยังไม่รู้ ว่าแรกๆนั้นนะป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญอะไรไปบ้างนะฮะ ป.ปลาจะมา เนี่ย บอกกล่าวกับแฟนๆประจำว่าป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญอะไรประมาณ3วัน4วันหรืออาจเร็วกว่านั้นหรืออาจช้ากว่านั้นป.ปลาจะ มาทำรายการฮะจนถึงตั้งแต่ปี รับซื้อครั้งแรกๆจนมาถึงครั้งสุดท้าย ปีล่าสุด คลิปล่าสุดนะท่านผู้ชมเบอร์แล้วฮะตื่นดึกฮะ ป.ปลาตื่นดึกทุกวันเพื่อลุกขึ้นมาทำคลิปนะฮะแล้วก็มาจัดเรียงอันดับงานต่อๆไป เช้ามาก็จะมีน้องแอดมินมาทำหน้าที่ต่อ ส่วนใหญ่ป.ปลาก็จะไม่ได้ตอบไม่ได้ตอบในไลน์นะฮะพอสายมาก็จะให้น้องๆมาตอบแทน เรามาเริ่มกันก่อนนะฮะวันนี้พูดนานทักทายกันนานเอาเป็นปีแรกที่ ป.ปลารับซื้อเลยนะฮะ ดูไว้นะฮะน้องๆที่เข้ามาติดตามช่องของป.ปลาใหม่ๆหรือว่าไม่ว่าจะเป็น ท่านหญิงท่านชายพี่ๆน้องๆดูนะฮะนี่คือเหรียญ25 สตางค์ฮะ25 สตางค์ พอจะมองเห็นไหมท่านผู้ชม25 สตางค์ที่เรารับซื้อนั้นก็เป็นปีพ.ศ. 2530 ปีพ.ศ. 2530 เราจะไปกันเร็วเลยนะฮะเพราะว่า เพียงแต่ป.ปลานั้นมาทบทวนเหรียญที่รับซื้อนะฮะ รูปแบบพระเศียรเล็กนะฮะปีพ.ศ. 2530 เราซื้อแบ่งปันจาก แฟนๆรายการในราคาเหรียญละ50 บาทฮะผ่านมาเดือนกว่าที่ป.ปลาเปิดช่องรับซื้อ50 บาทก็ยังซื้อ50 บาทไม่มีการลดราคานะฮะสังเกตดูนะฮะว่าป.ปลาไม่ได้ลดราคาลงโดยไม่ได้บอกนะฮะยังซื้อราคาเท่าเดิม ต่อมาฮะเดี๋ยวเวลาจะไม่พอฮะ เดี๋ยวแฟนๆก็ต้องไปทำงานทำการกันต่อนะต่างคนต่างมีงานทำกันต้องไปทำหน้าที่กันต่อ ต่อมาฮะเป็นเหรียญ50 สตางค์รูปแบบพระเศียรเล็กสีทองเหลืองเช่นเดียวกันฮะปีพ.ศ. 2534 ย้ำบอกเพื่อนแฟนรายการนะหากป.ปลาพูดพ.ศ.หรือว่าจำนวนการผลิตผิดไปก็ให้แฟนๆช่วยทบทวนนะฮะแล้วก็ไปสันนิษฐานเอาเองว่า ป.ปลาจะพูดผิดไป ก็สันนิษฐานพ.ศ.เองนะฮะก็น่า จะพอสันนิษฐานถูกนะฮะบางครั้งยอมรับว่าป.ปลาอาจจะพูดพ.ศ.ผิด ต่อมานะฮะต่อมาอันนี้ก็รับซื้อเหรียญละ50 บาทฮะแฟนๆรายการนะ50 บาทใครมีนะฮะ ส่งขายได้ฮะใครมีส่งขายได้ ต่อมาฮะเหรียญที่ร้านป.ปลารับซื้อช่องป.ปลารับซื้อก็คือเป็น2 บาทสีขาว ปีพ.ศ. 2550ฮะ แรกๆเลยนะฮะที่ป.ปลาประกาศรับซื้อ ตอนนี้ป.ปลาประกาศ ที่ผ่านมาป.ปลาประกาศรับซื้อในราคาเหรียญละ5 บาท แต่มาวันนี้ฮะ ป.ปลาจะเพิ่มราคาให้แฟนๆรายการ จะเพิ่มราคาให้แฟนๆรายการ เอาสักเหรียญละ6 บาทนะขอเหรียญสัก6 บาท ให้กับ FC หรือแฟนๆรายการป.ปลาเนี่ยถนัดพูดแฟนๆรายการนะฮะอาจจะเป็นคนลูกทุ่ง อาจจะเป็นคนลูกทุ่ง จะพูดว่าแฟนๆรายการแทน เพื่อให้ ผู้ติดตามที่มีอายุรุ่น เก่าๆเนี่ยใช้คำว่ารุ่นเก่าๆนะฮะ คนยุคโบราณนิดนึงตั้งแต่อายุ60ขึ้นไป บางทีท่านก็จะใช้คำ จะไม่ค่อย คุ้นเคยกับคำว่า FC นะฮะฉะนั้นป.ปลาจะใช้คำว่าแฟนๆรายการสังเกตดูนะจนว่าเคยปากสนิทปากพูดคำนี้ โอเคฮะเหรียญนี้2 บาทสีขาวปีพ.ศ. 2550 เดิมทีป.ปลารับซื้อเหรียญละ5 บาทป.ปลาขึ้นให้เป็นเหรียญละ6 บาท ป.ปลาอาจจะขึ้นอาจจะลงป.ปลาเคยบอกไว้แล้วนะฮะป.ปลาเคยบอกไว้แล้วถ้าเวลาไหนของเข้าเยอะหรือว่าขายไม่ออกแต่ถ้าเกิดว่าในวงการนักสะสมเนี่ยลดราคา การซื้อขายลงป.ปลาก็จะลดนะแฟนๆรายการนะท่านผู้ชมเข้าใจตามนี้นะฮะป.ปลา ก็ต้องบอกตามตรงถ้าป.ปลายังพอขายราคานี้ได้ป.ปลาก็จะขายพยุงช่องไปก่อนเพื่อมีเงินจ่ายน้องๆแอดมินหรือผู้ช่วยนะฮะ แต่ถ้า ของลงหรือของขึ้นป.ปลาก็จะแจ้งให้ทราบฮะต่อมาเป็นเหรียญ2 บาททองเหลืองฮะสีทองนั่นแหละฮะที่เราเรียกกันติดปากนะฮะ ปีพ.ศ. 2551ป.ปลารับซื้อเข้าอันนี้ก็ยังเป็นเหรียญละ4 บาทเหมือนเดิมก่อนนะฮะขอ4 บาทเหมือนเดิม โอเคไหมฮะเพราะว่าที่ขึ้นราคาไปก็เป็น สีขาวนะฮะจาก5 บาทป.ปลาให้6 บาทแล้วนะฮะใครมีนะฮะ รวบรวมได้เลยนะฮะ รวบรวมฮะทุกเหรียญที่ป.ปลาตั้งไว้เนี่ยแล้วก็ทำคลิปจนจบให้รู้ว่าป.ปลาต้องการเป็นอย่างมากนะฮะป.ปลาต้องการเป็นอย่างมาก อ้อแล้วก็มีอีกปีหนึ่งที่ป.ปลาทำไปนะฮะป.ปลาขอไล่ตามไปเลยนะฮะป.ปลาจะไม่เก็บไว้ทำคลิปนะฮะป.ปลาจะยิงยาวไปเลยไม่ต้องเอาเหรียญเดียวมาทำคลิปเดียวเพื่อกินยอด ค่า โทษทีค่าโฆษณาเอ่ยค่ายอดวิวป.ปลานั้นก็คงไม่เกี่ยวข้องตรงนั้นนักนะฮะป.ปลามีความสุขกับการได้ซื้อขายเหรียญกับแฟนๆรายการก็พอฮะป.ปลายิงยาวทุกเหรียญเลยนะฮะ ต่อมาฮะเป็นเหรียญ1 บาท หายากติดอันดับที่1หมุนเวียนนะฮะปีพ.ศ. 2529ฮะทั้งช่อฝาสั้นแล้วก็ช่อฝายาว เอาง่ายว่าช่อฝาสั้นเนี่ยหาพบเจอง่ายกว่าตามวงการนักสะสมบอกมานะฮะ ก็คือป.ปลาประกาศรับซื้อช่อฝาสั้นเนี่ยในราคาผ่านใช้200 บาท ถ้า สภาพใหม่ก็น่าจะ400ประมาณนั้นแต่ถ้าใหม่แล้วป.ปลาชอบเหรียญถึงมือนะเหรียญถึงมือป.ปลาก็อาจจะเพิ่มให้5 บาท10 บาทหรือมากกว่านั้นอันนี้เป็นกฎของป.ปลานะฮะเพราะว่ากฎการซื้อก็คือผ่านใช้200ไม่ผ่านใช้400 บาท ป.ปลาจะคืนน้ำใจให้กับแฟนรายการกับเหรียญเหรียญนี้เลยไหมหรือทุกเหรียญเนี่ยขึ้นอยู่กับป.ปลาจะ ตั้งกฎขึ้นมาเองนั่นคือกฎน้ำใจที่ป.ปลาอาจจะให้แฟนๆรายการโอเคนะฮะช่อฝาสั้นผ่านใช้200ไม่ผ่านใช้400ตรงนี้ก่อน ถ้าช่อฝายาวท่านผู้ชม ช่อฝายาว ป.ปลาเริ่มที่600ถึง800 บาท600นี่สภาพ ท่านผู้ชมฮะเริ่มที่500ก่อนดีกว่านะฮะ เพราะว่า600เนี่ยอาจเจอเหรียญที่ผ่านใช้ค่อนข้างมากนะฮะ ผ่านใช้ที่ค่อนข้างมากเดี๋ยวยกตัวอย่างกันเลยนะฮะถ้าป.ปลาประกาศรับซื้อ600เนี่ย คำพูดต้องศักดิ์สิทธิ์นะท่านผู้ชม เหรียญนี้นะฮะเรามาดู2เหรียญนะฮะถ้าหาก600เหรียญแบบนี้เข้ามานะฮะท่านผู้ชมแบบนี้เข้ามา ก็จะลำบากถ้าเป็นช่อฝายาวนะฮะ รับซื้อ600แล้วเนี่ยป.ปลาก็ต้องจ่าย600แต่เหรียญนี้ป.ปลาอาจจะขายได้เพียงใน100 200เท่านั้นเองโอกาสที่จะ โอเคฮะเข้าใจตามนี้นะฮะฉะนั้นป.ปลาจะตั้งไว้ในราคา500 บาทก่อนถ้าเป็นช่อฝายาวนะฮะช่อฝายาว ป.ปลาตั้งไว้500 บาทก่อนเริ่มที่500ผ่านใช้ ไปจนถึงยกตัวนี้เหรียญนี้ไม่ผ่านใช้นะท่านผู้ชม800 900 บาท ตามนี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาบรรยายมาทำความเข้าใจครั้งหนึ่งขอให้เหรียญถึงมือก่อนนะฮะ เร็วเลยฮะยาวเลยนะฮะ ต่อมานะฮะต่อมาก็คือที่ประกาศรับซื้อไปแต่ก็ เหมือน จะเหมือนไม่มีแฟนๆรายการน้องๆเนี่ย อาจจะไม่ได้ดูคลิปหรือเปล่าฮะ นี่คือเหรียญ5 บาทเรือหงส์ฮะที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปก็คือปีพ.ศ. 2531 รับเฉพาะปีพ.ศ. 2531 ก่อนนะฮะในราคาเหรียญละ10 บาท เหรียญละ10 บาท ผ่านใช้นะฮะผ่านใช้10 บาท โอเคนะฮะต่อมาฮะ เหรียญ1บาทครุฑ ปีพ.ศ. 2517 ปีนี้ป.ปลาก็รับซื้อแล้วนะฮะ ในราคาเหรียญละ10 บาทเช่นเดียวกันผ่านใช้นะฮะ ผ่านใช้ เราซื้อเข้าเพื่อมาแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการนะฮะ ต่อมานะฮะเสด็จนิวัฒน์พระนครถ้าผ่านใช้ ป.ปลาขอรับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ ป.ปลาให้เลยก่อนนะฮะเหรียญละ30 บาทนะฮะ30 บาท โอเคไหมฮะผ่านใช้นะฮะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาพอเดี๋ยวป.ปลาจะบอกราคาไม่ผ่านใช้อีกครั้งหนึ่งคิดว่า ถ้าเวลาพอท่านผู้ชมนะ โอเคนะฮะ ต่อมาฮะยิงยาวเร็วเลยฮะเหรียญ5 บาทครุฑ9เหลี่ยม เหรียญนี้ปลอมแปลงเยอะฮะ ปลอมแปลงเยอะแต่ป.ปลาก็พอจะดูออก เหรียญนี้ฮะผ่านใช้ป.ปลาประกาศรับซื้อเข้าในราคาเหรียญละ เอาอันนี้เท่าไหร่นะฮะ50 บาท50 บาทตัวนี้ป.ปลา ยังไม่เคยประกาศรับซื้อนะฮะแต่ ป.ปลาจะให้ราคาเหรียญละ เอากันสัก30 บาทก่อนนะท่านผู้ชมราคาอาจจะมีขึ้นมีลง อาจจะมีขึ้นมีลงฟังป.ปลาให้ดีนะฮะ ผ่านใช้ป.ปลาให้เหรียญละ30 บาทฮะโอเคนะฮะ ต่อมาฮะล่าสุดที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไป คือเหรียญ5 บาทครุฑเฉียง ปีพ.ศ. 2520ฮะ27 ล้านเหรียญฮะ ป.ปลาก็ เพิ่งจะประกาศรับซื้อไปคลิปเมื่อวานนะถ้าจำไม่ผิดนะฮะป.ปลาให้ราคาเหรียญละ15 บาทฮะ15 บาทรู้สึกว่าเมื่อวานจะมีน้องแฟนๆรายการเนี่ยติดต่อเข้ามาขายแล้วนะฮะเดี๋ยวป.ปลาก็จะ ประกาศขายแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่ยังไม่มีที่อยากได้นะฮะต่อมาฮะเป็นลำดับสุดท้ายอันดับสุดท้ายก็เป็น ครุฑเฉียง ปีพ.ศ. 2522ฮะ ล่าสุดเลยนะฮะเหรียญนี้72 ล้านเหรียญฮะ เหรียญนี้27อันนี้72มากกว่ากันหลายเท่าตัวฉะนั้นเหรียญนี้ป.ปลาให้ก่อนในราคาเหรียญละ10 บาทนะฮะ10 บาท คราวนี้มีเวลาเหลือไหมท่านผู้ชมก็เดี๋ยวได้อีกนิดนึงนะฮะคลิปป.ปลาอาจจะยาวแฟนๆอาจจะดูไม่จบฮะ คือเหรียญนี้ ป.ปลาประกาศรับซื้อไปในราคาเหรียญละ10 บาทถ้าไม่ผ่านใช้เอาไม่ผ่านใช้มาแล้วนะฮะถ้าไม่ผ่านใช้ ลองดูนะฮะป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญละ50 บาท50 บาทนะฮะ ลองดูนะฮะไม่ผ่านใช้50 บาทอันนี้ไม่ผ่านใช้ป.ปลาก็ ให้ราคา50 บาทก่อนนะท่านผู้ชมนะเพราะผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะหรือว่ายังพบเจอกันได้อยู่ง่ายๆนะฮะอันนี้ผ่านใช้ ป.ปลาให้ 50 บาทถ้าไม่ผ่านใช้ ป.ปลาให้ประมาณ80 บาทก่อนนะฮะ80 บาทไม่ผ่านใช้นะฮะ เหรียญนี้ก็ไม่ผ่านใช้ฮะก็คือถามว่าไม่ผ่านใช้แต่บางครั้งก็อาจจะดูหมองๆเพราะว่าประเทศไทยเป็นเมืองร้อนฮะ อาจจะ มี ความชื้นเนี่ยเข้ามาจับเหรียญพอสมควรฉะนั้นก็รายละเอียดเดี๋ยวค่อยว่ากันนะฮะ ผ่านใช้50 บาทไม่ผ่านใช้80 ถึง เอา80ก่อนดีกว่าฮะคำว่าถึงนี่ป.ปลาเคยมีปัญหากับแฟนๆรายการนะเอา80ก่อนนะฮะป.ปลาไม่ยากอยู่แล้วนะฮะอันนี้30 บาท โทษทีครับแฟนๆรายการ สุนัขที่เลี้ยงไว้ฮะ30 บาทผ่านใช้ถ้าไม่ผ่านใช้ ก็ ป.ปลาก็ ให้50 60ก่อนนะฮะเดี๋ยวเรามีเหรียญเข้ามาค่อยว่ากันนะท่านผู้ชมนะอันนี้ ถ้าผ่านใช้10 บาท15 บาทฮะ15 บาท ถ้าไม่ผ่านใช้ก็ ประมาณ40-50 บาทแล้วกัน ป.ปลาก็ตั้งราคาไม่ถูกแต่ว่าถือว่าอย่างโชคดีนะฮะเป็นเหรียญที่ผลิตออกมา มากพอสมควรเอาง่ายพบเจอมากอันนี้ก็เสี่ยงฮะอันนี้ผลิตออกมามาก ราคาไม่ผ่านใช้ป.ปลาก็ไม่อยากตั้งสูงอันนี้เสี่ยงฮะเสี่ยงที่จะปลอมป.ปลาก็ไม่อยากตั้งสูงฮะถ้าเกิดตั้งราคาไม่ผ่านใช้หลักร้อยขึ้นไปท่านผู้ชมรู้ไหมฮะปีนี้เสี่ยง ในเมื่อป.ปลาสังเกตแล้วรับซื้อแล้วตกลงเนี่ยป.ปลาก็เสี่ยงจะรับของปลอมเหมือนกันแต่ไม่เป็นไรฮะเหรียญนี้ส่งถึงมือป.ปลาจะทำคลิปตรวจสอบนะฮะต้องยอมรับความจริงนะเพราะเหรียญนี้41 ล้านเหรียญประมาณฮะ ข้อมูลข่าวเมื่อหลายปีก่อนก็ปลอมเกินครึ่งอันนี้เขาบอกมาแล้วป.ปลาเคยเจอนะฮะ ป.ปลาก็เคยเจอป.ปลาใช้เวลาศึกษาอยู่นานถึงกล้าประกาศรับซื้อ ประมาณนั้นคิดว่าใครที่ส่งขายกับป.ปลาขอตรวจสอบนะฮะ ขอตรวจสอบ ใครมีนะฮะ 20-30 บาทผ่านใช้ถ้าไม่ผ่านใช้ก็ประมาณ 50-60 บาทก่อนนะฮะก็คือใช้เหตุผลไปอย่างนี้ท่านผู้ชมนะคือเข้าใจป.ปลานิดนึงโอเคนะฮะ ครบแล้วนะฮะสำหรับเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไป คิดว่าแฟนๆคงจะพอทราบนะฮะเวลาก็10 กับ 20 นาทีแล้วฉะนั้นแฟนๆเข้าใจนะฮะคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุด ที่ป.ปลาประกาศรับซื้อเหรียญเดี๋ยวจะมีอีกนะฮะยังจะมีอีกที่ป.ปลาจะประกาศต่อจากตัวนี้ก็คอยติดตามชมบางทีถ้าเหรียญไหนขาดเนี่ย ไม่พอส่งให้กับแฟนๆรายการที่นักสะสมนะป.ปลาก็จะเก็บตัวนี้ถ้าตัวนี้ขาดป.ปลาก็จะเก็บตัวนี้ เก็บไล่มานะฮะเก็บไล่มาฉะนั้น ก็ติดตามคลิปของป.ปลานะฮะ ติดตามคลิปของป.ปลา แล้วยิงยาวเลยนะฮะป.ปลาทำคลิปยิงยาวเลย10 อันดับฮะที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปพอจะจำกันได้ไหมฮะ มีปี 10 บาท ปีพ.ศ. 2531 700 ถึง 1,000 บาทไล่ยาวนะเวลา กินไปเยอะท่านผู้ชมเกรงว่า กล้องวิดีโอจะตัดไปนะฮะแล้วก็ปีพ.ศ. 2504ท่านผู้ชม เป็นแบบตัวอย่างฮะมี 31 พ.ศ. 2531 พ.ศ. 2541 พ.ศ. 2542 นี่นะที่ประกาศรับซื้อจำไว้นะฮะพ.ศ. 2534 พ.ศ. 2543 พ.ศ. 2553 พ.ศ. 2500 จบตรงนั้นนะฮะแล้วก็มาเป็นสุดท้ายที่ป.ปลาประกาศรับซื้อไปก็เป็นปีพ.ศ. 2544 ฮะ เดี๋ยวอีกพ.ศ. นี้จะ2พ.ศ. นี้จะตามมานะท่านผู้ชม บอกกันตรงนี้เลยฮะไม่ปิดบังไม่ต้องคอยลุ้นคลิปนี้ เก็บไว้นะฮะ54 กับ 40 จะตามมาเร็วๆนี้นะฮะแต่อันดับท้ายๆแล้วนะฮะราคาเนี่ยจะต่ำลงไปนะฮะเพราะยอดจำนวนการผลิตก็ มากกว่าอันดับอุ้ยโทษทีท่านผู้ชมโทษทีฮะ ป.ปลาโดนกล้อง อันดับท้ายๆเนี่ยยอดจำนวนการผลิตจะมากกว่าอันดับต้นๆหลายเท่าตัวฮะราคาก็จะตกลงไปนะฮะ2พ.ศ.นี้นะจะลงไปอีกนะฮะต้องเข้าใจป.ปลานะฮะ ผมว่าแฟนป.ปลาเนี่ยน่ารักเข้าใจง่าย เข้าใจง่ายฮะ แล้วก็อ่ะ เหรียญเอเปกฮะกับเหรียญคุดป.ปลาประกาศรับซื้อเขาในราคาเหรียญละ1เอา ลืมแล้วต้น100 บาทนะ เอเปกกับเหรียญคุด10 บาทฮะ2พ.ศ.นี้ป.ปลาให้เหรียญละ100 บาทฮะ100 บาทใครมีนะฮะรวบรวมส่งขายได้นะฮะ แล้วถ้าเป็น แบบธรรมดาท่านผู้ชมแบบธรรมดานะฮะ เอาง่ายๆว่าถ้าเป็น ขอเป็นคะวาระนะฮะวาระที่เหลือต่อจากเอเปกกับเหรียญคุดเนี่ยป.ปลา ให้ราคาประกาศรับซื้อเข้านะฮะท่านผู้ชม มาวันนี้ป.ปลาขาดมากทุกเหรียญเลยฮะ ป.ปลาจาก13 บาทป.ปลาให้14 บาทฮะ ราคาป.ปลาอาจจะขึ้นแล้วก็อาจจะลงตามยอดจำนวนของที่เข้ามามากนะฮะ ป.ปลาซื้อมาขายไปซื้อเข้าแล้วก็ขายออกเหรียญวาระคละนะฮะป.ปลาให้เหรียญละ14 บาทแล้วนะใครมีติดต่อแอดมินมานะฮะ พิมพ์เข้ามาในไลน์นะฮะ P.PA333 P.PA333 ตัวนี้เอาโทษทีฮะเหรียญนี้ขึ้นราคาแล้วนะฮะจากเคยรับซื้อเหรียญละ13 บาทป.ปลาขาดฮะป.ปลาขาดป.ปลาให้เหรียญละ14 บาทอ่ะโอเคไหมฮะ <coughs> โทษทีฮะเช้าอยู่คอป.ปลาอาจจะไม่โล่ง อาจจะไม่ลงฮะ13 บาทเป็น14 บาทแล้วนะฮะใครมีแต่ขอคละวาระนะฮะขอคละวาระคือ ดูจำนวนเหรียญของท่านผู้ชมยกตัวอย่างสมมุติตรง10 เหรียญขอเป็นคละวาระครบ10 วาระนะท่านผู้ชม ถ้าเป็นไปได้นะฮะถ้า20 เหรียญก็ ขอเป็น วาระละ2 เหรียญฮะคิดตามยอดจำนวนตามนั้นนะฮะเพื่อป.ปลาจะจำหน่ายขายออกแบ่งปันให้กับแฟนๆรายการที่เขายังไม่มีนะฮะป.ปลาจะย้ำเสมอนะฮะเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ ให้แฟนๆขายคล่องป.ปลาก็จะแบ่งปันคล่องป.ปลาก็จะ มี ทุนทรัพย์หมุนเวียนเพื่อมารับซื้อเหรียญพวกนี้นะฮะเราต่อยอดไปพร้อมๆกันนะท่านผู้ชมนะต่อยอดไปพร้อมกันป.ปลาไม่คิดจะ ไอ้นั่นไอ้นี่อะไรก็ช่างฮะป.ปลาจะได้ต่อยอดจากเหรียญพวกนี้ แล้วก็มีเงินมาซื้อแฟนๆรายการพวกนี้ฮะป.ปลาก็ลากย่าเหมือนกันเป็นคนจนนะฮะป.ปลาเป็นคนจนบอกตามตรงฮะ บอกตามตรงแต่ป.ปลาก็ จนก็ซื้อจริงนะฮะจนก็ซื้อจริงฉะนั้นแฟนๆรายการไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องราคาที่ป.ปลาตั้งแล้วจะไม่รับซื้อไม่ ป.ปลาไม่เป็นที่จะประกาศรับซื้อเหรียญละ50 บาทแล้วจะให้เหรียญละ7 บาทมาอย่างไม่นะถ้าจะลงราคาถึงระดับนั้นป.ปลาก็จะแจ้งความจริงให้ทราบเป็นคลิปล่าสุดนะฮะตอนนี้ป.ปลาก็ยังให้ราคาเหมือนเดิม พอจะเข้าใจแล้วนะสำหรับคลิปนี้ท่านผู้ชมกินเวลาไป20 กว่านาทีคลิปนี้เพราะว่าป.ปลาตั้งใจจะมาเอาเหรียญที่ป.ปลาประกาศรับซื้อเนี่ยมาวางให้แฟนๆรายการดูแล้วต่ออีกนิดนึงนะฮะว่าสำหรับเหรียญที่ น้องๆเนี่ยส่งมาฮะบางครั้งน้องๆส่งเหรียญ นี้มาคู่กับเหรียญของร5ของร5ไม่ว่าจะเป็นร5 1 บาทร5 1 สลึง 2 สลึงนะที่จริงนะฮะป.ปลานั้น จะบอกเลยนะเหรียญที่ท่านส่งมาพร้อมๆกับเหรียญ พวกนี้นะป.ปลาจะบอกว่ารับซื้อเหรียญนี้ก่อนฮะคือเหรียญยกตัวอย่างนะเหรียญร5หรือเหรียญที่ระลึก20 บาท อะไรประมาณนั้นไม่ใช่ไม่มีราคานะฮะเพราะป.ปลานั้นมันผ่านคลิปตรงนี้เหรียญของท่านมีราคาน้องๆมีราคาแต่ป.ปลายังไม่ทันประกาศรับซื้อนะฮะป.ปลาก็ จะยังไม่ซื้อเข้ามาแต่เดี๋ยวถึงคิวแน่นอนฮะอย่าคิดน้อยใจว่าเอ้ยช่องป.ปลาเนี่ยรับซื้อแต่เหรียญแบบนี้ขนาดเหรียญร5 1 สลึงเหรียญ ตราแผ่นดินเนี่ยบาทหนึ่ง1 บาทเนี่ยช้าง3 เสียนเนี่ยป.ปลาเขาไม่รับซื้อหรอที่อื่นก็ตีราคาให้ต้อง600 700หรือ 1,000 2,000 7,000 8,000 ป.ปลายัง ไม่รับซื้อเนี่ยเพราะป.ปลาอยากจะทำเหรียญหลักๆที่ป.ปลาเล่นก่อนนะฮะป.ปลาซื้อหาก่อนถ้าป.ปลารับเหรียญ อย่างนั้นเข้ามาเนี่ย ป.ปลายังไม่ทันประกาศลงคลิปรับซื้อ ป.ปลาต้องการลงคลิปประกาศรับซื้อเป็นทางการสำหรับช่องของป.ปลานะฮะ ก็ถ้าเกิดแฟนๆรายการอยากขายจริงๆก็อาจจะมีช่องต่างๆทาง YouTube นะฮะประกาศรับซื้ออยู่แล้วถ้ายังรอป.ปลาไม่ไหวนะฮะก็ อันนี้เป็นการแนะนำจากป.ปลานะฮะหรือ ถ้าอยากจะเก็บไว้ก่อน จะรอป.ปลาทำคลิปก่อนไม่ว่าจะเป็นเหรียญอะไรก็คอยลุ้นกันเอาสำหรับเหรียญร5นะฮะหรือจะเป็นแบงค์เนี่ยเดี๋ยวป.ปลาขอเดินไกลกว่านี้ก่อนนะเพราะตอนนี้ไหนยังติดขัดเรื่องต้องมาหัดน้องแอดมินฮะว่าเหรียญนี้ราคาประมาณเท่าไหร่ดูผิวแล้วราคาเท่าไหร่ใหม่เก่าราคาเท่าไหร่นะป.ปลาไม่อยากทำงานพลาดนะฮะ โอเคนะจบแล้วสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้าดูไว้นะแฟนๆรายการน้องๆพี่ๆ ที่ยังสงสัยป.ปลาประกาศรับซื้ออะไรไปบ้าง ใครดูไม่ทันก็รีกลับไปดูนะฮะย้อนกลับไปดู แล้วก็ส่งรูปมาทางไลน์แล้วอย่าไปรอเหรียญนี้ให้ครบจำนวนต้องได้เงิน 1,000 บาทมาแลกเงิน 1,000 หรือ 2,000 บาทนะท่านผู้ชมน้องๆพี่ๆนะครับ มีอย่างนี้เหรียญหนึ่งแล้วก็ ตัวอย่างรับซื้ออีกอย่างละเหรียญเหรียญเนี่ยรวบรวมเลยฮะรวบรวมมาส่งมาให้กับป.ปลานะอย่าไปรอให้ครบ อย่างนี้ครบจำนวน 1,000 บาท อย่างนี้ 1,000 บาท 1,000 บาทเหรียญนี้ 1,000 บาทไม่ต้องนะฮะถ้ามีอย่างนี้ ก็ส่งให้กับป.ปลาโทษทีนะเสียงสุนัขท่านผู้ชมโอเคจบแค่นี้ก่อนนะท่านผู้ชมนะสวัสดีครับ